หนึ่งหลุมพรางทางความคิดที่คุณต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง หลุมพรางทางความคิดคือสิ่งที่คุณคิดแล้วสร้างทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีทัศนคติลบหรือชีวิตของคุณแย่ลงนั่นเองค่ะ ความคิดนั้นก็คือความคิดที่ชี้ถูกหรือชี้ผิดในการตัดสินผู้อื่นหรือเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆอยู่ตลอดเวลา ทุกคนเห็นด้วยกับครูปิ๋วไหมว่าเราทุกคนค่ะต่างเคยทำผิดพลาดด้วยกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะด้วยความคิดคำพูดและการกระทำและสิ่งที่เราทำนั้น ก็เคยสร้างความเสียหายให้กับตัวเราเองและผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งบางครั้งเราก็ตั้งใจ บางครั้งเราก็ไม่ตั้งใจ บางครั้งเราก็รู้ บางครั้งเราก็รู้เท่าไม่ถึงการ และสิ่งเหล่านั้นที่เราเคยทำผิดพลาดไป ล้วนสร้างทำให้เกิดบาดแผลในใจเราอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อใครทำผิดพลาด เขาก็เหมือนกับคุณค่ะ เมื่อในอดีต แต่ณตอนนี้คุณรู้แล้วสิ่งหนึ่งค่ะ ที่คุณจะทำได้ คือไม่ชี้ถูกไม่ชี้ผิด ไม่ประณามไม่กล่าวโทษ คุณแค่อวยพรเขา และขอให้เขาได้เจอลู่ทางที่สามารถสร้างทำให้ชีวิตเขาเห็นความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้น และทำให้เขาชีวิตเติบโตขึ้นเหมือนกับที่คุณเคยได้รับ และตัวคุณเองก็ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์จากสถานการณ์จากผู้คนที่ก็ทำสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้กับตัวคุณเอง เพื่อมาพิจารณาตัวคุณเอง ให้คุณได้ปรับปรุงแก้ไขตัวคุณเอง นี่คุณกำลังสร้างให้ตัวคุณเอง ออกจากหลุมพรางทางความคิดในการชี้ถูกชี้ผิด และตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตลอดเวลาทำให้คุณเป็นคนหนึ่งที่มีความสุขมากขึ้น ยิ้มได้มากขึ้น หัวเราะได้มากขึ้น และมีความสงบใจที่มากขึ้นค่ะ ครูปิ๋วเองเป็นเพียงป้ายบอกทางที่มาแบ่งปันประสบการณ์ตรงในชีวิตให้กับคุณเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามในชีวิตต้องเกิดจากการที่คุณนำไปใช้และลงมือกระทำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปค่ะ